สวัสดีครับม๊อพมหัศจรรย์วันนี้ก็มารีวิวมาทักทายกันให้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาทักทาย แล้วก็ พร้อมกับรีวิวผลิตภัณฑ์ที่จัดส่งนะครับผมวันนี้จะส่งไปที่ภาคอีสานนะครับ อันนี้เรามาให้ดูกล่องก่อนที่เราจะแพ็คสำเร็จรูปจัดส่งให้กับลูกค้าเป็นกล่องไปรษณีย์หมายเลข1นะครับหลังจากที่แพ็คสำเร็จรูปแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจัดส่งไปที่ไหนกันนะครับ อันนี้จัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ จัดส่งไปที่ตำบลหนองบัวนะครับอำเภอบ้านผางนะครับอำเภอบ้านฝางนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม จะส่งไปผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับขอบคุณมากนะครับ ม๊อพมหัศจรรย์นะครับผมเป็นม๊อพแบบถูแห้งนะครับ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของพื้นที่มากนะครับ ฝุ่นเยอะ ถูและพื้นไม่สะอาดเงางามนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับตำบลหนองบัวอำเภอ บ้านฝางนะครับ จังหวัดขอนแก่นก็รอรับอยู่ที่บ้านเลยนะครับ วันนี้ก็จะส่งผ่านไปรษณีย์ไทยให้นะครับผม ม๊อพมหัศจรรย์เป็นม๊อพแบบถูแห้งนะครับ ช่วยแก้ปัญหาพื้นที่มากฝุ่นเยอะ ถูน้ำและพื้นเป็นคราบทุกครั้งเวลาพื้นแห้งนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหานะครับ เกี่ยวกับฝุ่นแล้วก็คราบที่อยู่บนพื้นเบาแรงนะครับ ผมแล้วก็ทุ่นเวลา แก้ปัญหา เดิมๆซ้ำๆที่ คุณแม่บ้านแก้กันไม่ได้นะครับ ถูน้ำทีไรแล้วก็เป็นคราบ แล้วก็บ้านอยู่ติดถนนฝุ่นเยอะอย่างเงี้ยก็เหมาะที่จะใช้งานนะครับม๊อพแบบถูแห้งนะครับก็รอรับอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ จะส่งผ่านไปรษณีย์ไทยให้วันนี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม เดี๋ยวก็รอรับชมรีวิวคลิปต่อๆไปกันได้เรื่อยๆนะครับ จะมีคลิปมาให้ชมเรื่อยๆนะครับขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อไปได้ที่เพจที่ LINE นะครับผม แล้วเราก็จะมีรีวิวจาก YouTube ให้ดูกันต่อเนื่องตลอดขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ จากม๊อพมหัศจรรย์นะครับ จะส่งม๊อพ 24 นิ้วไปที่ขอนแก่นครับ สวัสดีครับ